สวยงามครับ เดี๋ยว
โอ้ยพ่อ
เราจะมาทางนี้ครับ
เมื่อกี้มีกระโดดเนี่ย
สวยงาม สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราน้ำเหนือ วันนี้นะครับผมกับน้องอาชีนะครับจะพาทุกท่านมาเที่ยว พระธาตุอินแขวนนะครับซึ่งอยู่บ้านน้ำพุอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน จะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตามเรามาครับเพราะผมก็มาครั้งแรกเหมือนกัน ครับตอนนี้เราก็อยู่ทางขึ้นพระธาตุแล้วนะครับ จะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยรถยนต์ขึ้นได้มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ไป
ไป ไปครับ
พระธาตุขึ้นทางใดครับป่อ อ๋อนี่ขึ้นไปหน่อยเดียวนะครับอันนี้เป็นเอาแปลงไงครับเนี่ย เนี่ย เดียวนะมีงานกะ
เจ้าแกนขึ้นเพื่อ
อ๋อ
ได้
อาชีนำไปแล้วไปเลย ทางขึ้นพระธาตุนะครับ มีบันไดหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าขั้น ตอนนี้ผมมาช่วง บ่ายสาม บ่ายสามโมง ก็ ทางขึ้นก็มี ต้นไม้ ที่ร่มพอสมควรครับ ไปเลยหนู ลุย ตามทางขึ้นก็จะมี คำคมสอนใจต่างๆที่เขา เอาไว้ให้อ่านนะครับ เพื่อเตือนสติ ทางขึ้นก็ชันนะครับสำหรับผมไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้ากลับ แม็กค่อนข้างมีปัญหา แต่ดูอาชิ ไปเลย โอ้ ไปเลย เรียบร้อย นั่งจงปองจงแกงไป
กลัวตก
ไม่ตกมีที่จับ
เอ้ย เอ้า
นี่ เดี๋ยวดูนี่ก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าอย่าเดินเข้าไปอย่าไปเหยียบครับ
เฮ้ยลูกแก้ว
นี่นะครับ คำบูชาพระสารีริกธาตุนะครับ อันนี้เป็นรอยพระบาทนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ชี้อยู่ตรงนั้นก่อนนะเดี๋ยวกันไหว้ นี่นะครับเป็นรอยพระบาท นี่นะครับ นี่เป็นรอยพระบาท สวย
ว้าว ว้าว ว้าว
ครับเราตอนนี้เราถึงพระธาตุอินแขวนแล้วนะครับ สวยงามนะครับ ถอดหมวกครับ
ทำไมอ่ะ บึ้นบึ้น
นี่นะครับ ผมก็เพิ่งมาเห็น นี่นะครับ ห้ามเหยียบนะครับ ตรง พื้นนี่ห้ามเหยียบนะครับ แต่บริเวณนี้ได้ สวยงามครับ สีทองอารามจริงๆ ตอนนี้เพจน้ำเหนือเราก็มาอยู่บนพระธาตุอินแขวนนะครับ
ใช่
ในจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นแลนด์มาร์กอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ถ้าทุกท่านได้มา ที่นี่ก็ควรมาสักการะนะครับ เพราะมีความสวยงามมาก ได้ทั้งวิว ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะต้องสักการะนะครับ
ไปด้วย
วันนี้เพจน้ำเหนือ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ขอแนะนำ แค่นี้นะครับเพราะเสียงดังไม่ได้ เพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของ ทีมงานน้ำเหนือด้วยนะครับ
น้ำเดียปะทะตะ
คลิปต่อไป จะเป็นยังไงนั้นฝากติดตามนะครับสำหรับวันนี้ เราสองคนกับน้องอาชิ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บาย บึ้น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 